ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเอาน้องดรีมออกมาปัดฝุ่นซะหน่อยนะครับ ก็จะขับไปทำงานนะครับ แต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงที่ทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ นี่นะครับ น้องดรีมของเรานะครับ สภาพตอนนี้นะครับ รถก็ไม่ได้ล้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับไปทำงานนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ สภาพรถของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นน้ำมัน 95 แล้วนะครับ แต่ก่อนผมใช้เป็น E85 นะครับ น้ำมันมันไม่มีขายนะครับ แถวบ้านผมนะครับ มันไกลนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปซื้อนะครับ มันไกลมากนะครับ ประมาณ 30 โลเลยนะครับ ถ้าขับไปซื้อนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมัน 95 แทนนะครับ เอาไว้ขี่เล่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะพาขับไปทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดอีกเรื่องนึงนะครับ ทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่าประเด็นนะครับว่าประเด็นดราม่ามันเยอะมากนะครับ ผมก็เลยไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเอาน้องดรีมออกไปขับเล่นนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าหลายๆอย่างนะครับ ที่ผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับ บางคนก็ด่าแรงเกินไปนะครับ ไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็กดบวก1เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมใช้เป็นน้ำมัน 95 นะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ยังหนาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นท่อ PYS เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นท่อของช่างพงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณช่างพงด้วยนะครับ ที่ส่งท่อมาให้ใช้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นกรองเลสยาวนะครับ ทุกคน มันก็เลยติดหนานิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ น้ำมันหนาจัดเลยทุกคน ตอนนี้เราก็จะ ไปดูสาวที่โรงเรียนปทุมราชนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะอ้อมไปทางนี้นะครับ ปกติก็ตรงไปก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็จะเข้าหน้าโรงเรียนปทุมราชนะครับ แต่ผมก็จะอ้อมไปนะครับ เพราะว่ามันมีรถตำรวจอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเกมนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูสาวนะครับ ที่โรงเรียนปทุมราชนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีสาวให้ดูหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงนิดๆแล้วนะครับ น่าจะเข้าโรงเรียนกันหมดแล้วนะครับ โอ้ ทางเนี่ย
BBLR
เสียงก็อาจจะสั่นๆนิดหน่อยนะครับ ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มืดครึ้มมากนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ เมื่อเช้าก็ตกไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับ
BBLR
ไม่มีสาวไปดูเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวผมก็จะพามาดูสวนกัญชานะครับทุกคน เยอะจัด นี่มีแต่กัญชาทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน สุดจัดเลย เดี๋ยวก็จะพามาดูนะครับ เจ้าของสวนก็อยู่ตรงนี้นะครับ กัญชาทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะจอดน้องดรีม ให้ดูนะครับว่าเรามาอยู่ที่สวนกัญชานะครับ ปลูกเองบ่ครับ โอ้ พันธุ์หยังนี่ครับ
หางกระรอก
โอ้
ท่านนี่แหละดีกว่าหมู่
ครับ
เคยปลูกบ่
เคยอยู่ครับ แต่มันบ่ค่อยติดครับ บ่ค่อยได้เบิ่งมันนะครับ เห็นก็เลยมาเบิ่งอะนะครับ
กล้า หลายอยู่กล้ารอบ 7,000
อืม ครับ บ่ได้ขายแม่นบ่ครับ
ขาย
โอ้ ขายอยู่แม่นบ่ครับ
ต้นกล้ามันก็3 ต้นร้อยอยู่ในบ้าน
อ๋อ ครับ ครับผม
ได้มาก
โอเคครับผม
ในก็มี
ครับ ในก็มีแม่นบ่
ม้วนพร้อม นี่ม้วนพร้อมสูบก็มี
โอ้ โอ้ โอเคครับผม ครับครับ
นี่เงื่อนต่อแหละลูก
โอ้ ครับผม เห็นปลูกอยู่ครับอยู่ฝั่งนั้น แต่ย้ายมานี่แม่นบ่
เพราะว่าที่ก็นั่นขายไปแล้ว
ครับ
ขายไป7 ล้านขาย
โอ้ 7 ล้านเลยบ่นะครับ โอ้
2 ไร่ครึ่งนี่ก็ม้วนทางหลังนี่ก่อน
โอ้ ครับ
ที่พ่อนั่นแหละ
ครับผม เดี๋ยวว่างๆจะแวะมาหาครับ
ตัวนี้ของเขาก็เลยเซาเขาเดือนละ 2,000
โอ้ ครับผม
ขายเอาเงินหลายกว่า
ครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาหาครับ
ครับครับครับ
ครับ ครับผม
อ้าวเจ็บขา
เราก็ไปดูกัญชามานะครับทุกคน เยอะจัดเลยนะครับ ปลูกแบบ ชิวๆนะครับ ติดถนนเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ากัญชาถูกกฎหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ